จักรวาลส่งสารนะคะว่าให้คุณอย่าเพิ่งยอมแพ้ อย่าเพิ่ง เอ่อยอมแพ้ต่ออุปสรรคที่คุณเจออยู่ นะ ตอนนี้คุณอาจจะมองไม่เห็นทางออกไม่เห็นเส้นทางเลยที่คุณกำลังเดินอยู่ว่าคุณจะเดินไปเส้นทางนี้แล้วผลสุดท้ายมันจะได้ผลลัพธ์ตามที่คุณวางแผนเอา เอาไว้จริงหรือเปล่านะ คุณกำลังแบบอยู่ในช่วงของจังหวะเวลาที่ท้อแท้แล้วก็ เหนื่อยล้าไม่อยากทำแล้วเพราะทำมาเยอะแล้วมันยังไม่ได้ผลลัพธ์ที่ดีเท่าที่คู่ควร คุณเลยมีความกลัวแล้วก็มีความแบบไม่เชื่อมั่นในตัวเองจักรวาลเลยส่งสาร ว่าให้คุณทำต่อไปนะคะไม่ต้องสนใจ ผู้คำพูดต่างๆผู้คนรอบข้างที่ว่าคุณทำไม่ได้นะอย่ายอมแพ้ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นห้ามยอมแพ้เด็ดขาดให้คุณนึกภาพ ในอนาคตที่คุณวาดฝันเอาไว้ว่าคุณอยากขับรถเบนซ์คุณอยากมีบ้านหลังใหญ่คุณอยากมีนั่นมีนี่คุณอยากทำธุรกิจโปรเจกต์ต่างๆให้มีความสำเร็จคุณอยากมีชื่อเสียง คุณต้องนึกภาพ อนาคตตรงนั้นให้เยอะๆเพราะมันจะนำสู่ไปการเปลี่ยนแปลงเนี่ยเนี่ยจากที่คุณไม่มีอะไรเลยเนี่ย มันจะเปลี่ยนแปลงนะ มันจะพาคุณไปสู่เส้นทางที่ใช่ แล้วก็เปลี่ยนแปลงไปในเรื่องของการเติบโตในเรื่องของมี การเงิน ที่เก้าเหรียญมีทรัพย์สินมรดก นั่งอยู่บนกองเงินกองทอง อยู่บนความร่ำรวย ตามที่คุณต้องการตามที่คุณวางแผนเอาไว้ จักรวาลบอกว่าคุณห้ามท้อห้ามถอยเด็ดขาดมาแล้วไม่ต้องถอยค่ะ ทำมันต่อไปสู้มันต่อไปหลับตาวิ่งเลยนะคะไม่มีเวลามาให้คุณจะต้องท้อ หรือหยุด หยุดทำอีกแล้วไม่ได้ค่ะลูกดวงจะถึงเส้นชัย ตรงนั้นตามที่คุณ วางแผนเอาไว้แล้วมันอีกนิดเดียวเลยอะ ให้คุณนึกภาพตัวเองว่าคุณกำลังอยู่ในช่วงจังหวะที่ประสบความสำเร็จแล้วได้ เป็นไปตามที่คุณต้องการ สิ่งที่คุณชอบแก้วแหวนเงินทองรถนะบ้านหลังใหญ่นะหรืออะไรก็แล้วแต่ที่คุณปรารถนาหรือคุณปรารถนามีชื่อเสียง เอ่อธุรกิจของคุณมีความประสบความสำเร็จจนมีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลกทั่วประเทศให้นึกถึงภาพนั้นเยอะๆแล้วทำมันได้เลยเพราะว่ามันจะพาคุณไปสู่เส้นทางนั้นจริงๆค่ะมันไม่ได้ขายฝัน ไม่ได้มาหลอกลวงคุณแน่นอน ทำซะแล้วคุณจะได้ไปสู่เส้นทางที่ใช่เส้นทางมั่งคั่งความร่ำรวยเส้นทางประสบความสำเร็จนั่งอยู่บนกองเงินกองทองได้ซื้อที่ดินมรดกได้ซื้อทรัพย์สินมรดกเป็นของตัวเองค่ะ แล้วนี่คือข้อความจากจักรวาลในค่ำคืนนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นใครรู้สึกว่าตรงมากๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนด้วยนะ อ่ะทุกคนคะแม่หมอมีลิปสีผึ้งเสน่ห์แรงครูโหตอนนี้รีวิวยอดแน่นมากเลยรีวิว รีวิว เข้ามาแบบยอดถล่มทลายนะ หลังใช้แฟนรักแฟนหลง ลิปสีผึ้งผสมทั้งหมดเจ็ดวัดเอาไปใช้แล้วมีความเชื่อว่าจะดึงดูดเพศตรงข้ามเข้าหาเราเยอะมาก แล้วดึงดูดสายเปย์ดึงดูดการเงินนะคะ โชคลาภ ทำอะไรก็จะราบรื่นโดยเฉพาะเรื่องการเงิน ใครมีแฟนแฟนมีการเจ้าชู้มีการนอกใจ ตัดมือที่สามได้สำเร็จเอาลิปสีผึ้งไปใช้ได้เลย แล้วทุกคนค่ะลิปสีผึ้งเสน่ห์แรงครูรีวิวแน่นทุกวันหลังใช้แฟนเปย์แฟนซื้อ ทองซื้อนาฬิกาซื้อมือถือโอนเงินให้ แล้วคุณขา หน้ากากตาพานบุญ คือหน้ากากตาพานบุญเนี่ยคนภาคใต้เรามีความเชื่อว่าเป็นเครื่องรางของขลังที่เน้นทางด้านเสน่ห์เมตตามหานิยม โชคลาภและก็ความสำเร็จอืมโดยเฉพาะเรื่องของการค้าขายการงานความรัก ก็จะสุขสมหวัง ใครอยากมีชื่อเสียงบูชาหน้ากากตาพานบุญได้เลย นะแล้วคุณเอาลิปสีผึ้งเสน่ห์ ใช้คู่กับหน้ากากตาพานบุญ คูณเอ้ยเสน่ห์คูณสองแล้วนำมาซึ่งชื่อเสียงเกียรติยศ ขอท่านเรื่องความรักเรื่องค้าขายโอ้โหดีมากแล้วใช้คู่กับลิปสีผึ้งนะโหเสน่ห์เมตตาคูณสองค่ะ ใครสนใจสองตัวนี้นะคะใครสนใจอยากบูชาสินค้าของแม่หมอนะคะสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือว่าต้องการบูชานะคะทางไลน์กับแม่หมอได้เลยยี่สิบสี่ชั่วโมงค่ะ